คุณผู้ชมคะช่วงนี้ก็อาจจะได้เห็นนายกรัฐมนตรีออกมาสื่อสารเพื่อพยายามหาทางออกจากวิกฤตทางการเมืองนะคะออกมาพูดดูเหมือนจะบ่อยมากขึ้นและวันนี้ขอความร่วมมือค่ะว่าควรที่จะช่วยกันหาทางออกและพยายามไม่ให้กระทบต่อสภาพเศรษฐกิจด้วยนะคะและช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาประเมินสถานการณ์ค่ะความพยายามในการสื่อสารของนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะช่วยกันลดความขัดแย้งทางการเมืองค่ะคุณอุรชัย
ครับ
แล้วก็สื่อสารถึงเรื่องเศรษฐกิจแสดงว่าน่าจะห่วงไม่น้อยนะคะเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจนะคะ
ครับเพราะว่าวันนี้ไปพูดคุยในงานที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจด้วยนะครับเอ่อเป็นงานที่นายกต้องไปกล่าวปาฐกถานะครับภาคธุรกิจไทยในวิถียั่งยืนนี่คือชื่องานของเขานะครับนายกรัฐมนตรีใช้เวลาบนเวทีไปห้าสิบนาทีนะครับห้าสิบนาทีเนี่ยมีวกเข้ามาการเมืองเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมนั่งฟังอยู่นะฮะทีนี้ที่ว่าวกเข้ามาการเมืองเล็กน้อยเนี่ยเพราะว่ามันไปเชื่อมโยงกับผลกระทบทางด้านธุรกิจการลงทุนความเชื่อมั่นของต่างชาตินี่คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีหยิบยกมาพูดถึงบนเวทีนี้นะครับโดยใช้การยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเกิดว่าการเมืองไทยไม่มีเสถียรภาพถ้าประเทศไทยไม่มีเสถียรภาพนักลงทุนก็อาจจะไม่เข้ามานักลงทุนที่อยู่เดิมก็อาจจะย้ายฐานการผลิตได้นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นคือนายกรัฐมนตรีพูดถึงอำนาจในการต่อรองระหว่างรัฐบาลไทยกับภาคเอกชนต่างๆทั้งในและต่างประเทศเอาไปเปรียบเทียบกับเอกชนที่ เออไปเปรียบเทียบกับรัฐบาลอื่นรัฐบาลของประเทศอื่นๆนะฮะ นายกรัฐมนตรีอาจจะพูดในทำนองที่ว่าเขาก็อาจจะมีอำนาจหรือว่ามี มี พื้นมีทรัพยากรในการต่อรองมากกว่านะครับแตกต่างจากรัฐบาลไทยนะครับทีนี้ พอพูดถึงเรื่องของอำนาจเนี่ยนายกรัฐมนตรีคราวนี้เข้าทางระบุมาเลยฮะพูดถึงเรื่องของอำนาจบอกว่ามีก็เหมือนไม่มีครับ
มีอำนาจเหมือนไม่มีอำนาจอะ ผมไม่ต้องการอำนาจ ผมต้องการความเข้าใจต้องการความร่วมมือ ที่ผมพูดทุกวันอยู่เนี่ย หลายคนบอกพูดเยอะ ก็ผมก็ต้องระบายให้ฟังว่าไอ้มันเกี่ยวข้องอะไรบ้างไอ้สิ่งที่ผมต้องการพูดคือพูดตรงนี้ ผมไม่ต้องการพูดเพื่อใจผมอยู่ไปจนโน่น อายุร้อยไง ฮะ มีใครรู้ร้อยได้บ้างยกมือไปที่ห้องเนี้ย เว้นทะเลขาร้อยกว่าแหละผมรู้นะ นะ คือมันมันเป็นเรื่องของ หลายเรื่องเอามาพันกันไป จนจนมีปัญหาหมดอะทุกเรื่องขอให้มันมีปัญหาเถอะ มันไม่ใช่หรอกนะ สิ่งที่ดีเรามีเยอะแยะ นะครับ นี่ยังไม่ได้เข้าเรื่องเลยเนี่ย เดี๋ยวเขาว่าเอา นะ เขาก็พูดให้ฟังไม่ใช่บ่นด้วยนะเนี่ย
<laughs> พอบอกว่ายังไม่ได้เข้าเรื่องนี่มีเสียงหัวเราะเล็กน้อยในงานคุณณัฐา
ก็แสดงว่าคนตั้งใจฟังอยู่นะคะ
ก็ตั้งใจฟังอยู่ครับแต่ว่าที่บอกว่ายังไม่เข้าเรื่องนี่ผ่านไปแล้วยี่สิบนาทีนะครับอันนี้แซวเล็กน้อยคือนายกรัฐมนตรีเนี่ยใช้ช่วงเวลานี้ในการพูดถึงภาพรวมของเศรษฐกิจการพัฒนาชุมชนต่างๆนานาเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนื้อหาโดยสรุปก็คือขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายครับหันหน้าเข้าหากันแล้วก็ลดหรือไม่สร้างเงื่อนไขที่นำไปสู่ความขัดแย้งนะครับทีนี้ระหว่างที่พูดถึงประเด็นเศรษฐกิจชุมชนการสร้างงานในชุมชนนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับกล่าวถึงคนรุ่นใหม่ บอกว่ามันมีวิถีท้องถิ่นหลายอย่างที่คนรุ่นใหม่อาจจะไม่ทันได้มองหรือว่าเติบโตมาก็คือผ่านพ้นจากวิถีเหล่านั้นไปแล้วนะครับพอพูดพอพูดถึงช่วงนี้ที่เกี่ยวข้องกับคนรุ่นใหม่ก็เลยไม่ทราบว่านายกรัฐมนตรีมีบางช่วงบางตอนที่อาจจะส่งสัญญาณซ่อนนัยยะอะไรออกมาบ้างหรือเปล่านะครับ
ต้องยอมรับว่าในช่วง คนอายุสิบ สิบ สิบขวบยี่สิบถึงยี่สิบ เขามองเขา เติบโตมาท่ามกลางที่มันมีทุกอย่างค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่แล้ว เขาเห็นเนี่ย รถไฟรถไฟฟ้าต่างๆมีเขาก็ต้องการสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิม แต่เขาไม่รู้หรอกไอ้ที่ผ่านมาใช้เวลาเท่าไหร่การที่มาสู่วันที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ย นี่แหละคือสิ่งสำคัญมันต้องเรียนรู้ไปด้วยกัน ต้องใช้เวลาไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บภายใน หน้ามือไปหลังมือภายในระยะสั้นมันไม่ได้เป็นไปไม่ได้ แต่ผมผมก็เข้าใจนะ เพราะวันนี้เด็กก็ คิดไวไง ก็คิดตามเหมือนในโทรเหมือนในโทรศัพท์ระบบมันไว อ่านแป๊บแป๊บสองบรรทัดสองนาที เออใช่ตามนั้นนะ มันต้องเสียมันต้องใคร่ครวญให้ดีนะช่วยกันฝากพวกสาวๆพวกนี้ด้วยนะ ส่งต่อไปรุ่นน้องๆพวกเราอะหนุ่มๆอะ ลุงก็แก่แล้ว
ก็คงจะต้องการส่งสัญญาณไปถึงผู้ชุมนุมทางการเมืองด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนกับต้องการจะสื่อสารคนกับคนรุ่นหนุ่มสาวและรูปแบบในการพูดคุยกัน
ครับ ครับ
อาจจะเป็นแนวทางของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการหาทางออกในเรื่องวิกฤตการเมือง แล้วก็โยงเข้ากับเรื่องเศรษฐกิจนะคะคุณอุรชัย
ครับ
หรือจะต้องการลดแรงกดดันนอกสภาไปด้วยไหมคะ
คือจริงๆเรื่องการเมืองกับเศรษฐกิจแยกกันยากนะครับโดยเฉพาะถ้ามีการเมืองนอกสภาการเมืองบนท้องถนนโอ้โหแยกกันไม่ออกแต่ว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพยายามจะย้ำหลายครั้งในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คืออยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันแล้วก็ อย่างเช่นเมื่อวานนี้บอกว่าจัดม็อบชนม็อบไม่ใช่การแก้ปัญหาอันนี้คือคำที่นายกใช้นะครับก็ใช้คำว่าม็อบชนม็อบนะครับคือหมายความว่ามีผู้ชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่งที่ออกมารวมตัวกันแล้วก็อาจจะมาเผชิญหน้าในสถานที่และเวลาที่ใกล้เคียงกัน มีการโต้เถียงกันอะไรอย่างนี้นายกรัฐมนตรีก็เชื่อว่าไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ดีนะครับทีนี้ที่ย้ำมาตลอดคือการขอความร่วมมือครับคุณณัฐาจะแสดงความคิดเห็นจะทำกิจกรรมขอความร่วมมือว่าให้อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายแต่ว่าทางคือถ้าพูดแบบนี้เนี่ยทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็จะยืนยันว่าเขาก็อยู่ภายใต้กฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะสะท้อนว่าทั้งสองฝ่ายได้คุยกันมากน้อยขนาดไหนได้คุยกันหรือยังนะครับ
ค่ะก็คงจะเป็นเรื่องของการสื่อสารด้วยรวมถึงเพราะว่านายกรัฐมนตรีก็เผชิญแรงกดดันโดยตรงนะคะจากข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุม
ครับ ครับ
ก็คงจะต้องติดตามนะคะว่าจะมีทางออกหรือว่าการลดอุณหภูมิที่ตึงเครียดกันได้อย่างไร
ครับ
ขอบคุณคุณอุรชัยค่ะ
ขอบคุณครับ